กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะนินจานารุโตะนะเวอร์ชันน่ารักน่ารักนะฮะภาพสวยๆนะครับแจก วี สี่ นะครับผม store นอกตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟแรกเซิร์ฟเดียวนะฮะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยไม่ต้องโอท็อปอัพนะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยใหญ่มีหมดนะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact ที โอ เอฟ นะ Call of Duty นะฮะ Valorant อาร์ วี Free Fire นะฮะหรือว่าสามก๊ก Tactics M นะแล้วก็จักรวาลของ Ragnarok จักรวาลของ Summoner War นะ Luna อ่า Luna Origin เนาะอีกหลายๆเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดนะฮะ ไลน์เอฟ Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะแล้วก็แพ็คนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ Tower of the God นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ ดู gameplay เวอร์ชันนี้นะครับภาพโคตรน่ารักเลยนะ ไม่น่ารักเท่าไหร่ครับน่าเล่นสักหาก ก็มีอยู่เซิร์ฟเดียวตอนนี้นะครับผม ก็ใครอยากเล่นนารูโตะภาพสวยๆน่ารักนะฮะ ภาษาอังกฤษนะครับผมไม่มีภาษาไทยแล้วก็ แจก วี สี่ แล้วก็โค้ดตึงๆสามโค้ดนะฮะ นี่ผมชอบไอตัวหมาเนี่ยแม่งเท่ดีว่ะ ติดใจตั้งแต่ภาคนั้นน่ะน่ารักดี แต่เวอร์ชันนี้ทำภาพสวยนะ ก็สาวกนารูโตะไม่ควรพลาดนะฮะ อ้าว เดี๋ยวนะฮะ ขอใส่ชื่อหน่อยนะผม ก็ตั้งชื่อเรียบร้อยนะ ง่ายๆ รีก็กดลงทะเบียนใหม่เรื่อยๆนะครับผม อ่าลงทะเบียนใช้ Gmail ปลอมเนี่ย อะไรก็ได้ at gmail dot com เนี่ยแล้วก็ใส่รหัสผ่านจำให้ได้นะแล้วก็ รีเราเอาออกรีเรื่อยๆนะครับผม มาด่านหนึ่งครับผม เวอร์ชันนี้หลายคนก็น่าจะเคยเล่นแต่ว่าเป็นภาษาจีนเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ store นอกนะไม่ใช่ store ไทยนะผม มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะตอนนี้นะฮะใครจะเล่นก็ เล่นรอเซิร์ฟสองก็ได้นะผม แล้วค่อยมาดูว่า store นี้แจกอะไรนะ โค้ดมันมีมันมีประมาณสามโค้ดนะฮะแต่ วี พี สี่ แจกแน่นอนนะ ไปเยี่ยงเขาให้ บอกเลยว่าชาตินี้โคตรน่าเล่นนะภาพสวยจัดนะ เวอร์ชันนี้เรายังไม่เคยเปิดระบบยาวๆเลยนะ เล่นแต่เวอร์ชันอื่นนะ เนี่ยภาพสวยแบบนี้เลย นี่ก็ทำตามที่เขาสอนนะผม รับของไปนะฮะได้ซากุระมาช่วย แทน ซากุระ รับไปครับผม อัพไปนะฮะ น่าเล่นนะเวอร์ชันนี้ผมยังไม่เคยเปิดระบบยาวๆเลยนะ น่าสนใจภาพมัน ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักไง ลายการ์ตูนแบ๊วๆเลยเนี่ย อัพ skill ได้ด้วยนะผม อัพ skill ตามเลเวลเราอะนี่นะ นี่ก็เช่นกัน โอเคสามตัวนะ เดี๋ยวมันก็แจกตัวนี้เพิ่ม ตัวที่เราจะสู้อะบอสเนี่ย ภาพแม่งสวยครับผมชอบชอบนะเวอร์ชันนี้ มันทำตัวน่ารักดีอะเนาะภาพมันก็เนียนด้วย ไม่เหมือนแบบหลายๆเวอร์ชันมันชอบทำแบบเป็นลายเส้นเนาะ โอเคเรียบร้อยเนี่ย แล้วก็จะได้พวกก็คือตัวนี้มาเป็นพวกเราเนี่ย ไอหัวขาวไม่รู้ชื่ออะไรโคตรเท่ เท่จัด อ่ะเดี๋ยวไม่รู้จะให้ใส่โค้ดหรือยังนะผม เดี๋ยวรอมันเลิกสอนก่อนนะ อ่าให้ summon นะผม ก็จะเป็นตัวตะกี้แหละนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนเวอร์ชันภาษาจีนนะ นั่นไง <laughs> ชัดเจนนะ ก็เป็นตัว S เนอะก็ใช้ไปก่อนได้นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ เก่งเวอร์วังอะไรนะมีตัวเก่งกว่านี้อีก ก็เปิดสี่สิบเก้าใบนะจะการันตีหนึ่งตัวประมาณนั้น โอเคจบแล้วอันนี้ ก็อัพเลเวลสักหน่อยนะ อ่าแล้วก็อัพ skill สักหน่อย อ่าแล้วก็ไปลุยนะครับผม เดี๋ยวมันเลิกสอนนะจะใส่โค้ดก่อน อยากรู้โค้ดมันแจกอะไรนะ กาชาไม่ต้องสิบใบ วี พี สี่ ก็น่าจะซื้อ น่าจะมีกาชาได้ได้สักใบสองใบนะลองดู ไปเลยครับผม ตัว S เราหัวขาวเนี่ย มานี่ก่อนเลย ซากุระก่อนเลยนะครับผม เกตมาแล้วเกตมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ตายก่อนไปเยี่ยง ชวับก็ให้เนี่ย อันนี้เก็บแนวหลังนะฮะ ไอหัวขาวนี่กระโดดเสียบแนวหลัง อ่าตรงนี้ อ่าลืมกดคูณสองนะผม ก็กดคูณสองได้ไวเลยนะครับเยอะไวไวมากนะ ภาษาไทยไม่มีนะฮะ เสียดาย อันนี้คลิกออโต้เลยครับไปเยี่ยงเขาให้อัปเกรด จากขอบธรรมดาก็เป็นขอบฟ้านะฮะ อัพ skill ไปก่อน อัพตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้เก่งอยู่ นี่รับของไปนะ เลิกสอนหรือยังฮะเลิกสอนแล้วใส่โค้ดนะครับผม เฮ้ย แจกร้อยใบเลยครับผม อ๋อนี่ไง วี พี สี่ แจกร้อยใบอ๋อนี่ไง เดี๋ยวไปดูก่อน วี พี รับตรงไหนเนี่ย อันนี้ห้าสิบโอ้โหตังค์ไม่มี เดี๋ยวเราดูก่อนนะจดหมาย อ๋อหรือว่าต้องใส่โค้ด นี่นะฮะ exchange code เจอแล้ว แป๊บหนึ่งนะผม โค้ดมีอยู่สามโค้ด วี พี หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดง่ายเนาะ นี่ฮะ โอ้โหร้อยสิบใบ แจกเศษมาอีกนะฮะ หกหก ก็เป็น เจ็ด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 นะครับผม แจกอีกสิบใบจะเป็นใบม่วงเนี่ย แล้วก็ แปดแปดนะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่นะฮะผม แค่นี้เองครับโค้ดปึ้ง พันเพชรนะฮะ สิบใบแล้วก็เราพันเพชรไปซื้อ วี พี ตรงนี้นะฮะ ได้มีอีกอ้าว ไม่ได้วะ ไหนบอกแจก วี พี สี่ โถ่ขี้โม้นี่ว่า ไม่รู้รับตรงไหนนะมันแจก วี พี นะฮะ นี่ไม่รู้รับตรงไหน เปิดกระชาก่อนแล้วกันนะแต่แจกเยอะกว่า store ไทย store นู้นแล้วกันนะฮะเนาะ เอ๊ วี พี ตรงไหนวะ อันนี้ของออนไลน์นะฮะ แจกในนี้เปล่า โหแจกเพียบเลยว่ะ ให้ผมเช็คก่อนนะฮะ ดูว่าเล่นเรื่อยๆมันจะแจก นี่ วี พี หนึ่งมาแล้ว ซื้อได้แล้วเป็นร้อยยี่สิบใบ พอรับตรงนี้ปุ๊บแม่ง วี พี ขึ้นเลยท่าน วี พี หนึ่ง แจกสี่ตรงไหนวะเนี่ย บางทีกดกดไปกดมามันมันขึ้นเองเลยนะ ก็พยายามหาแล้วกันนะครับผมจุดแดงๆรับให้หมด พยายามดูจุดแดงๆรับให้หมดนะฮะ ตรงไหนบางทางบ้างนะฮะ Daily Ninja Bag ในกระเป๋าหรือเปล่านะฮะ ได้เศษตัวนี้มานะผม เอ้า อ๋อมันเป็นสามสิบเศษนะฮะ อันนี้เป็นเงิน ไม่มีอ่ะ ไม่มีว่ะ ได้แค่ วี พี หนึ่งนะผม ไม่เป็นไรเปิดกระชานะผม ไม่รู้รับตรงไหน ก็กระชาก็จะมีทั้งหมด อ้าว ตู้นี้นะครับผม ต้องเปิดตู้สองนะร้อยสามสิบสองใบนะฮะ ก็เปิดให้ตาแตกไปเลยนะไม่ได้ก็รีเฮ้ยโอ้โหเป็นเศษโถ่ย นึกว่าได้ตัว เอ ส นะได้ตัวตัวนี้ <laughs> เมื่อกี้ผมนึกว่าได้ตัวแดง เอ ส นะ ได้ตัว S ธรรมดานะ ได้เศษอีกโอ้โห นี่ได้ S เป็นเศษอีกโอ้โห my god เป็นเศษหมดเลยนะฮะ อีก เก้าใบการันตี นี่มาแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้โห น้องเทนเทนนะฮะ อันนี้ก็เป็นเศษนะครับผม เกลือแบบจุกๆ เป็นเศษ อ่ะ การันตี โอ้โห ไม่ได้ตัว เอส เอส นะฮะ โอ้โห ได้ตัวนี้อีก อีกกี่ใบ สี่สิบเก้า ใบการันตีนะฮะ ออกก่อนไหม ซาคุนะฮะ โอ้โห มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ หมดแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้มาลองเปิดดูถ้าไม่ได้ก็ ไม่ต้องเนาะ ไม่ได้ก็รีนะครับผม รีง่ายมากเกมนี้ โอเค เรามาดูตัวละครใหม่กัน อันนี้ออกไป นารูโตะอยู่ก่อน อันนี้อยู่ก่อน อ่า แล้วก็ support เอ้ย ไม่เอาดีกว่าตัวนี้ ซาคุ ลองซาคุดูนะฮะ โถ่เอ้ย กระชาร้อยใบ อย่าเพิ่งตายนะ ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลย โชว์สิลูก โอ้โห อย่างเบานี่ล่ะ อันนี้แยกร่างปลาอย่างเร็ว โอเคนะฮะ นี่ นี่ลมควันเนี่ย ตาบอดเนี่ย อันนี้โจมตีแถวหลังเหมือนเดิม ไอ้ผมยาวนี่คือจะดีป่ะ มันมีสามเวฟนะครับผม เอาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ดีกว่า รัวๆเลยครับผม ปั๊บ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 เนี่ย เป่าลมควันลูกตาบอด นี่บอดสองด้วยนะฮะ โอ้โห อย่างเพลินนะฮะ ลองมาเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะเพื่อนๆก็สนุกกับนารูโตะเกมนี้เนาะ หลายคนไม่เคยเล่นก็ลองดูนะฮะ เจอกันใหม่สวัสดีครับผม